จังหวัดสมุทรปราการ เฉียดตาย สาวรอดตายหวุดหวิดหลังหนุ่มเมาซิ่งขับกระบะพุ่งมาชนร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์พังยับเยิน ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพหญิงสาวนั่งรอช่างซ่อมรถจักรยานยนต์จู่ๆรถกระบะเสียหลักพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วชนร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้พังยับเยิน ส่วนคนกระโดดหนีรอดตายได้อย่างหวุดหวิด แต่บาดเจ็บเล็กน้อย ขณะคนขับรถกระบะอ้าง ล้อรถตกร่องถนนเสียหลัก ส่วนเป่าแอลกอฮอล์ขึ้น 84 ร้อยตำรวจเอกวรกฤษ พาเรือง รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ ได้รับแจ้งเหตุรถยนต์กระบะพุ่งชนร้านซ่อมจักรยานยนต์พังเสียหาย มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เลขที่ 5/8 หมู่ 11 ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงนำกำลังพร้อมประสานอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุพบร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ลักษณะเป็นที่ปลูกสร้างขึ้นชั้นเดียว มีโครงหลังคาสังกะสียื่นออกมากันแดดกันฝน ได้รับความเสียหายและพังยับเยิน และมีรถจักรยานยนต์ของลูกค้าที่จอดรอซ่อมอยู่ที่ร้านพังเสียหายหลายคัน โดยมีรถยนต์กระบะตู้ทึบของผู้ก่อเหตุยี่ห้ออีซูซุดีแม็กซ์สีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนบใบไม้พพาน 5094 อุตรดิตถ์หัวทิ่มเข้าไปอยู่ในข้างร้านซ่อม พร้อมมีเศษซากชิ้นส่วน ความเสียหายต่างๆกระจายอยู่ทั่วบริเวณ และมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งราย ทราบชื่อนางสาวกรรณิกา เกมขุนทศอายุ 35 ปีชาวอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ได้รับบาดเจ็บที่หลังและขาซ้าย ทีมกู้ชีพได้ให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยการดามขาและนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง จากการสอบถามนายถนัดชัย จิตระอายุ 26 ปีเจ้าของรถกระบะ ผู้ก่อเหตุอ้างว่า ตนขับรถมาตามทางขณะเร่งแซงรถอีกคันหนึ่งล้อรถของตนได้ตกร่องถนนเป็นเหตุให้ไม่สามารถควบคุมพวงมาลัยรถได้ จึงเสียหลักพุ่งข้ามเข้ามาชนร้านซ่อมรถจักรยานยนต์พังเสียหายดังกล่าวส่วนความเร็วของรถจำไม่ได้ ส่วนนางสาวกนิกาแกมขุนทศผู้บาดเจ็บกล่าวว่าระหว่างที่นั่งรอช่างซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ที่หน้าร้านจู่ๆรถกระบะของผู้ก่อเหตุก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชนร้านและจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ ตนกระโดดหลบหนีตาย รถกระบะเฉี่ยวตัวทำให้ได้รับบาดเจ็บที่หลังและขาซ้าย นายกุ้งเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์กล่าวว่า ระหว่างที่ตนนั่งซ่อมรถจักรยานยนต์คุยอยู่กับลูกค้าจู่ๆรถกระบะของผู้ก่อเหตุได้พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชนทุกอย่างที่ขวางหน้า ตนหันไปเห็นจึงหลบได้ทันส่วนน้องผู้หญิงที่บาดเจ็บเอี้ยวตัวหลบแล้วแต่หลังไปติดกับเสาเหล็กที่อยู่ด้านข้าง จึงถูกเศษสิ่งของต่างๆที่รถกระบะชนและดันมากระแทกกับร่าง เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ตนได้ถามกับผู้ก่อเหตุซึ่งยอมรับว่าเมาและขับมาด้วยความเร็ว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้เก็บรวบรวมภาพพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องพร้อมเชิญตัวคนขับรถยนต์กระบะที่ก่อเหตุไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด โดยผลออกมาขึ้น 84 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป นางสาวปรางทิพย์ จินดามรกต สราวุธคงศิลป์ ข่าวภาพจังหวัดสมุทรปราการ PP News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือโทร 099 349 6888 ไอดีไลน์ ต้น TON0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098 389 4577 หรือ 099 349 6888 ID Line ต้น 0648370198 สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON 0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON 0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 หม ชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม